สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้งานมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้มาแล้วครับ แบบผ่อนได้ด้วยนะครับคันนี้เครดิตดีผ่อนได้แบ็คลิสผ่อนได้นะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับ สวยสมบูรณ์เดิมบาง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำแน่นอนนะครับคันนี้เป็นมือที่ 2 นะครับ เข้ามือที่ 3 แล้วนะครับ ใครสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว E นะครับ ปี 2004 ออโต้นะครับ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สนใจหาไว้ใช้งาน 125,000 บาทนะครับ ใครจะตัดสดก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งไปเลยครับ มาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ มัดจำได้มัดจำไปเลยครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน รับประกันรถไม่หายนะครับ เงินอยู่ครบแน่นอน ถ้าใครสนใจนะครับ รีบโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ สำหรับคันนี้นะครับแบ็คลิสก็ผ่อนได้นะครับ มีทุนหน่อยนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ มีสักประมาณ 3-4 หมื่นนะถ้าจำไม่ผิดนะครับสำหรับเครดิตดีก็ผ่อนได้ครับ วางดาวสักประมาณ 19,000นะครับ ก็ผ่อนได้ครับ เรทในการผ่อนก็ 2-3,000 นะครับ เข้าไปคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้าจะตัดสดนะครับ 125,000 บาทนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube เลยนะครับ ขอส่วนลดกันไปเลยครับ อย่าลืมแจ้งนะครับว่ามาจากช่อง YouTube เพราะเวลาที่มีปัญหาหรือให้ผมช่วยตามนั่นนู่นนี่จะได้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับคันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆครับ สวยมาจากโรงงานแบบไหนแบบนั้นนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมนะครับ 1.6 Auto Airbag ABS นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมีครับ ขึ้นลงกระจก 4 บานครบ ซ้ายขวาพับไฟฟ้านะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังมาพร้อมนะครับ มีจอให้แล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าจะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่หารถใช้งานนะครับ ไม่รู้จะใช้รุ่นไหน ในราคาแสนต้นๆ คันนี้ก็เหมาะมากๆนะครับ รถสวยเดิมบาง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใช้น้ำมันล้วนนะครับ Airbag ABS ภายในกว้างๆ นั่งสบายใช้งานง่ายอึดทน ไปไหนก็สบายใจครับ ลองเช็คลองชมดูได้ครับ ว่าจะสวยเข้าตาถูกใจหรือเปล่านะครับสำหรับผมนะครับทำหน้าที่นำเสนอนะครับสำหรับคันนี้นะครับอยู่ที่สระบุรีนะครับดอนพุธนะครับ โทรเจรจาสอบถามกันเข้าไปได้เลยครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับแบ็คลิสผ่อนได้เครดิตดีก็ผ่อนได้ครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพเลยครับ ถ้าใครสดนี่ก็จะได้เปรียบหน่อยครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยครับ เช็ครถทดลองขับอยู่หน้าบ้านของท่านได้เลย ไม่ต้องเดินทางไปเองก็ได้นะครับคล้ายเวลาที่เราจะซื้อรถแต่เราไม่อยากเดินทางนะครับ ก็รออยู่ที่หน้าบ้านนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เกณฑ์นี้คัดมาให้จัดมาให้สมาชิกได้เลือกได้ชมได้ศึกษาร่วมกันนะครับ ใครไหวจัดใครไม่ไหวก็ปล่อยผ่านหรือเก็บเงินไว้ก่อนก็ได้นะครับ มีรถให้เลือกชมเยอะนะครับ เลือกที่ชอบจัดที่ใช่จะได้สบายใจใช้ยาวๆ คันนี้สวยครับ สวยๆ แบบนี้ถูกใจหาไว้ใช้งานรีบตัดสินใจนะครับ กับปี 2004 1.6 ออโต้ตัว E นะครับ ลองเช็คข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับว่า 1.6 ตัว E ปี 2004 มีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้าง